ฟอร์มของแฮร์รี่ อามาส สะท้อนถึงรุ่นพี่ที่ต้องปรับตัวใหม่ สดจัดชัดจริง @dbdn ดูบอลดูหนัง .com หลังจากการเริ่มต้นเพียง 2 นัด และการทำผลงานที่น่าประทับใจ แฮร์รี่ อามาสกำลังก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว และก้าวข้ามเพื่อนร่วมทีมที่มีประสบการณ์มากกว่าในลำดับการเลือกตัวนักเตะ บางครั้งนักเตะอาจไม่ชอบการเปรียบเทียบ แต่ไม่ใช่สำหรับแฮร์รี่ อามาสมันเป็นการเปรียบเทียบที่ดี เขากล่าวเมื่อถูกเปรียบเทียบกับลุคชอ ในความเห็นของผม เขาคือหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก หรืออาจจะดีที่สุดมานานแล้ว ดังนั้นผมจะไม่บ่นเกี่ยวกับการเปรียบเทียบนี้ นั่นคือคำพูดของอามาสเมื่อ 9 เดือนที่แล้ว ตอนที่เขายืนอยู่ระหว่างโทบี้ คลีเยอร์ และอีธาน วิทลีย์ นักเตะเยาวชนของยูไนเต็ดที่พยายามทำให้การเลื่อนชั้นสู่ทีมชุดใหญ่เป็นเรื่องถาวร อามาสอายุ 17 ปีในขณะนั้น และมันเป็นเรื่องหายากที่ยูไนเต็ดจะให้เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีพูดกับสื่อ แต่เขาเป็นหนึ่งในนั้น และกลายเป็นเรื่องที่น่าประทับใจในการทัวร์พรีซีซั่นของยูไนเต็ดเมื่อปีที่แล้ว โดยเขาลงสนามเป็นตัวจริงในนัดที่ 2 กับเรอัลเบติสในสหรัฐอเมริกา และเปิดบอลให้อามัดทำประตูชัย สุดท้ายทีมชนะไป 3-2 อามาดเริ่มต้นใน 3 เกมที่อเมริกา แต่เขากลับถูกตัดออกจากทีมในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งค่อนข้างเป็นที่น่าแปลกใจในสายตาแฟนๆ เพราะอามาดเพิ่งถูกเพิ่มชื่อเข้าไปในทีมชุดใหญ่ของยูไนเต็ดบนเว็บไซต์ของสโมสรในวันเดียวกัน และที่สำคัญ วันนั้นเขาคือแบ็กซ้ายที่ฟิตเพียงคนเดียวของทีมเอริก เทนฮากย้ำในลอสแอนเจลิสว่าอามาดยังต้องพัฒนาเรื่องสภาพร่างกายอีก 3 เดือน ก่อนที่จะได้เล่นในเกมแข่งขันจริง แต่จะว่างั้นก็เถอะ ยังไงคอมมูนิตี้ชิลด์นั้นเป็นเกมที่ยูไนเต็ดไม่ได้เสียอะไรอยู่แล้ว จะแปลกอะไรหากจะใช้เจ้าหนูคนนี้ลงสัมผัสเกมอย่างไรก็ตาม เขายังถูกตัดออกจากทีมในวันแข่งขัน และยูไนเต็ดจะพ่ายในช่วงท้ายให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ เทนฮากมีจุดบอดที่ไม่สามารถแก้ไขได้ในตำแหน่งแบ็กซ้าย ไทเรล มาลาเซีย เซ็นสัญญาแรกของเขา แต่ดันได้รับบาดเจ็บเป็นเวลา 550 วัน และถูกเปลี่ยนตัวออกจากเกมในช่วงพักครึ่ง 4 จาก 5 เกมที่ลงสนามภายใต้รูเบน อโมริม เซคิโอ เรกิลอน ที่ถูกยืมตัวมา ก็มีผลงานที่ดีในสายตาแฟนๆ ก็เขากลับรู้สึกเสียใจและผิดหวังอย่างมาก หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้คาบ้าน 3-0 ให้กับนิวคาสเซิลในลีกคัพ โดยหลังจากความพ่ายแพ้นั้น เขารู้สึกว่าไม่ค่อยมีความสำคัญกับทีม และดูเหมือนว่าเขาถูกมองว่าเป็นเพียงนักเตะที่โชคดีที่ได้โอกาสลงสนามในทีมเท่านั้น ถึงแม้จะได้ลงเล่น แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาเป็นแค่ส่วนเสริมที่ไม่ได้มีบทบาทจริงในทีมลุคชอ ที่ได้รับสัญญา 4 ปีในฤดูกาลแรกของเทนฮาก ยังไม่ได้เริ่มเกมให้สโมสรตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ปีที่แล้ว ขณะที่อันวาโร เฟอร์นันเดสไม่เคยได้ลงเล่นในการแข่งขันกับยูไนเต็ดก่อนที่จะกลายเป็นนักเตะหลักในแนวรับของเบนฟิก้าในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก การเดบิวต์ของอามาสที่เลสเตอร์ซิตี้เมื่อเดือนที่แล้วนั้นล่าช้าไปนาน และการที่ชอกลับมาฝึกซ้อมในปลายเดือนมีนาคม ก็คุกคามโอกาสของอามาสแต่เขากลับยังคงได้ลงสนามเป็นตัวจริง และขึ้นมาเป็นตัวเลือกแรกจากชอในลำดับการเลือกของทีม ในทั้งสองเกมที่แพ้ อามาสทำผลงานได้ดี จนกระทั่งหนึ่งในบอลเปิดจากเขาในเกมกับวูลแฮมป์ตันได้รับการปรบมือจากรัสมุส ฮอยลุน ซึ่งปกติแล้วมักจะมองหาโอกาสที่จะดุเพื่อนร่วมทีมที่ทำพลาดซะมากกว่า อามาสกำลังก้าวขึ้นสู่ความสำคัญที่ใกล้เคียงกับเมื่อ 12 เดือนก่อน ในขณะที่เทนฮากได้สอบถามเกี่ยวกับสภาพร่างกายของเขาในห้องอาหารของแคริงตัน หลังจากที่อามาสพลาดการแข่งขันในเกมที่ยูไนเต็ดชนะวูลแฮมป์ตันในรอบสุดท้ายของรายการเยาวชน ความสำคัญของเขากำลังเพิ่มขึ้น ขณะที่ชอจะต้องปรับตัวใหม่ในตำแหน่งกองหลังกลาง เพื่อหาจุดที่เหมาะสมในทีมยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้า มาถึงจุดนี้เราคงจะต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เคยขาดเยาวชนที่มีแววและมีศักยภาพ แต่สิ่งที่พวกเขายังคงประสบปัญหาคือการทำให้เยาวชนเหล่านั้น กลายเป็นนักเตะระดับโลกอย่างจริงจัง หลายครั้งที่ยูไนเต็ดได้สร้างชื่อเสียงให้กับเยาวชนที่มีความสามารถโดดเด่น แต่การที่จะให้พวกเขาเติบโตขึ้น และยกระดับฟอร์ม จนสามารถมีบทบาทสำคัญในทีมชุดใหญ่ได้อย่างยั่งยืน เป็นสิ่งที่ยังคงต้องการการทำงานอย่างหนัก แม้ว่าอามาจะมีฟอร์มที่น่าประทับใจในช่วงที่ผ่านมา แต่การที่เขาจะสามารถสถาปนาตัวเองเป็นนักเตะหลักในทีมชุดใหญ่และรักษาฟอร์มได้อย่างต่อเนื่องนั้น ยังเป็นคำถามใหญ่ในอนาคต เราเห็นเยาวชนหลายคนในอดีตที่มีแววรุ่ง แต่กลับไม่สามารถพัฒนาไปสู่ระดับท็อปได้ เพราะการเปลี่ยนแปลงในสโมสร หรือปัญหาภายในทีมที่อาจไม่เอื้อให้กับการเติบโตของนักเตะ ยูไนเต็ดต้องหาทางทำให้แนวทางการพัฒนานักเตะเยาวชนในสโมสรกลายเป็นระบบที่มั่นคง ไม่ใช่แค่การค้นหานักเตะที่มีความสามารถ แต่ต้องสามารถพาพวกเขาก้าวไปข้างหน้าจนกลายเป็นดาวเด่นในพรีเมียร์ลีกและระดับโลกอย่างแท้จริง นั่นคือสิ่งที่ยูไนเต็ดต้องทำให้สำเร็จในอนาคต เพื่อให้เยาวชนที่มีแววไม่เพียงแค่ได้รับโอกาส แต่ต้องสามารถทำผลงานได้อย่างยั่งยืนในระดับสูงสุด สดจัดชัดจริง @dbdn ดูบอลดูหนัง .com